กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชร มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิราชกัลยาณี เสด็จไปสักการะพระพุทธมณี มหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย ณ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตำบลคำพลาน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี โดยนายแมนรัตน์ รัตนสุคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พร้อมหัวหน้าคณะส่วนราชการ ประชาชนจิตอาสาเฝ้ารับเสด็จ